และหลังจากนั้นออกมาลุงป้อมย่อมจะถูกถามว่า พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลก้าวไกลเนี่ยเขาบอกมีเรามีเขาไม่มีลุงอ่ะ ขณะที่เพื่อไทยเขาบอกเขาไม่จับแล้วนะ ลุงป้อมนี่ตอบเฉยเลยน้องไบร์ท
ก็ไม่เป็นไรใครไม่จับผมก็อยู่คนเดียว
การลงพื้นที่เชื่อมั่นประชาชนไหมคะ
เขาเชื่อมั่นดีผมลงมาทั้งปีอ่ะลงมาทั้งปีทุกพื้นที่กันแล้วต้อนรับผมทุกที่อ่ะไม่เห็นมีใครมาด่าผมเลยผมทำงานได้กับทุกพรรคนะครับเพราะว่าดูเรื่องตัวเลขถ้าตัวเลขน้อยผมก็อยู่คนเดียวเลย นะ ถ้าตัวมากตัวเลขมากผมก็อยู่คนเดียว ถ้าตัวเลขนั่นก็เดี๋ยวดูว่าจะไปจับกับใครก็ดูแล้วแต่ละพรรคก็ต้องอยู่ดูนโยบายด้วยนะ นโยบายด้วยนะไม่ใช่นโยบายไม่ถูกกันแล้วไปอยู่ด้วยกันก็ขัดกันเปล่าๆ
นี่ท่านผู้ชม แต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พี่ป้อมหรือลุงป้อมพลังประชารัฐก็ยืนยันยังเชื่อมั่นนะเรื่องโพลเรื่องเพอก็ว่ากันไปใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะบอกว่าโพลเขาได้ไปถามทุกบ้านหรือเปล่าโพลมันก็คือโพลยังมั่นใจเพราะเวลาผมลงพื้นที่เนี่ยลงมาทั้งปีไม่เห็นมีใครมาด่าเลย